นี่ครับ ฟลุกเลยครับ โอ้ ดูตัว ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ นี่ ปลานิล ปลานิลไซส์จัมโบ้เลยครับ เดี๋ยวตักก่อนครับ เดี๋ยวมันจะไปซะก่อนนะครับ นี่ครับ มันหมานเลยครับ โอ้โห ตัวเดียวเต็มตะกร้าเลย ลองชั่งดู กิโล นี่ หักตะกร้าไปครึ่งโลนะครับ โอ้ ตัวนี้โลกว่า โลประมาณโลหนึ่ง โล 1 ขีด โอ้โห อ้วนด้วย ใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวดูในกระชังครับ จะได้เยอะนะครับ ปลาเต็ม เนี่ยปลาเยอะ ยกแต่เช้า นี่ โอ้โห ดูครับ ดู เต็มกระชัง เต็มเลย เต็มเลย นี่ต้องทำเงินแล้วล่ะ นี่มีรายได้แล้ว ต้องไม่ต่ำกว่า 300 วันนี้ ปลาเยอะ ปลาเยอะ แต่ตัวนี้ใหญ่จริง นี่โลกว่า นี่ครับ โอ้โห